สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มาพบกับ aconztv กันอีกเช่นเคย และในวันนี้นะครับ ผมเองจะมาทำการทดสอบรีวิว ใช้งาน หรือจะมาทำการป้ายยาเพื่อนๆ กับเจ้าตัวที่อยู่ข้างๆผมเลยนะครับ คีย์บอร์ดของแบรนด์ SIGNO ประทับบาเลยนะ ปึ้งนะครับ ที่เรียกว่า โอ้โห มาในตัวซีรีส์ MAXXINE นะครับ MAXXINE รุ่น เค บี เจ็ดสามหนึ่ง นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่า โอ้โห สวยงามนะครับ มาในโทนสีขาวนะครับ แต่ถ้าถามว่าขาวแบบขาววอกเลยไหม ถ้าเราลองไปเปรียบเทียบกับตัวซีรีส์ของตัว Maxon นะครับ Maxon ตัวนั้นจะขาววอกกว่านะครับ ตัวนี้จะออกในโทนขาวแบบเขม่าเขม่านิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆได้ดูตอนที่ผมเปิดตัวคลิปไปที่ผมสร้างสถานการณ์จำลองให้ดูนะครับ ว่า โอ้โห ตอนนี้ผมติดงอมแงมเลยนะกับการเล่นเกมหรือใช้งานกับคีย์บอร์ดที่เป็นแบบ Mechanical นะครับ ก็เรียกว่าถ้าใครแอบมาสลับสับเปลี่ยนเอาคีย์บอร์ดแบบธรรมดาธรรมดาเนี่ยมาให้ผมใช้งานแทนเนี่ย ผมต้องหัวเสียแน่นอนนะครับ ต้องวิ่งไปควานหาให้เจอจนได้แหละนะครับ อันนี้ก็เป็นการสร้างเหตุการณ์จำลองให้เพื่อนๆเห็นนะครับว่า โอ้โห ถ้าใครได้ลองใช้คีย์บอร์ดที่เป็นแบบ Mechanical นี้แล้ว ต้องหลงรักและติดใจอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งผมก็ต้องบอกเลยว่าคีย์บอร์ดของตัว SIGNO นะครับ ไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ตามนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าจุดเด่นของแบรนด์ SIGNO เนี่ยก็คืออยู่ในเรื่องของตัวราคา แล้วก็เรื่องของการรับประกัน แล้วก็เรื่องของตัวฟังก์ชันที่ใส่เข้ามานะครับ เพราะต้องบอกเลยนะครับว่าคีย์บอร์ดรุ่นนี้นะครับ เริ่มต้นด้วยราคาที่พันต้นๆนะครับ พันต้นๆ แต่ตัวฟังก์ชันเนี่ยที่ใส่เข้ามาเนี่ยก็เรียกว่าเป็นมาตรฐานและก็จัดเต็มเลยนะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยลองอ่าเอาไปเปรียบเทียบ ถ้าได้ดูตัวคลิปนี้จบนะครับ ไปเปรียบเทียบกับคีย์บอร์ดที่มีราคาสักระดับประมาณ สองพัน สามพัน เนี่ย ผมเชื่อเลยนะครับว่าตัวฟังก์ชันต่างๆที่ SIGNO ใส่เข้ามาให้ในตัวคีย์บอร์ดรุ่นนี้เรียกว่าสู้ได้นะครับ สู้ได้อย่างแน่นอนนะครับ คราวนี้เรามาดูในเรื่องของตัวสเปคภายนอกกันหน่อยนะครับ ภายนอกหรือว่าที่เพื่อนๆพอที่จะ บอกได้ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นเลยตัวคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ เป็นแบบชนิด Mechanical นะครับ เห็นไหมเสียงกดจะมีความแตกต่างกับคีย์บอร์ดแบบออฟฟิศสำนักงานทั่วๆไป สองถึงสามร้อย บาทนะครับอ่าเสียงกดจะเป็นแบบอ่าค่อนข้างที่จะให้ความรู้สึกแบบอ่าไม่ดังมากนะครับ แล้วก็มีความหนึบในการกดกับตัวนิ้วมือแต่ละปุ่มเนี่ยค่อนข้างหนึบอยู่นะหนึบหนึบนะครับหนึบหนึบนะครับ ถ้าถามผมอ่ะผมชอบไหมกับตัวสวิตช์ที่เป็นแบบชนิดนี้นะครับ อันนี้ต้องบอกเพื่อนๆอีกนะครับว่าพอเป็นคีย์บอร์ดแบบ Mechanical เนี่ยมันก็มีชนิดของตัวสวิตช์ที่หลากหลายนะครับ ตัวนี้มาด้วยสวิตช์แบบชนิด brown นะครับ brown นะครับ จะแตกต่างกับในเรื่องของตัวการกดแบบสวิตช์ตัวสีอื่นๆนะครับ จะเป็น red หรือว่าเป็น blue นะครับอ่าถ้าเป็น blue เนี่ยจะเห็นแตกต่างเลยกับตัวเสียงกดนะครับ จะเสียงดังกว่านะครับ ดังกว่า ถ้าใครที่ต้องการความมันในการกดที่เพิ่มขึ้น นะครับก็อาจจะไปเลือกแบบชนิดแบบสวิตช์แบบ blue ก็ได้เหมือนกันนะครับซึ่งของทาง SIGNO เนี่ยก็มีคีย์บอร์ดหรือว่าตัวชนิดสวิตช์เนี่ยให้เลือกครบครันอยู่แล้วนะครับครบครันอยู่แล้วแต่ตัวเนี้ยผมใช้แบบ brown นะครับถ้าถามว่าแบบ brown เนี่ยเหมาะกับคนแบบไหนนะครับผมก็บอกเลยว่าถ้าเป็นแบบผมเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมาะนะครับถ้าเป็นแบบ blue เนี่ยถามว่าใช้งานได้ไหมใช้งานได้แต่บางสถานการณ์เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเกรงใจคนรอบข้างนิดนึงนะครับเพราะผมเองเนี่ยไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวไงนะครับมีพ่อแม่พี่น้องอะไรอยู่ด้วยใช่ไหมครับบางครั้งในการกดหรือว่าการเล่นเกมเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็น เสียงถ้าเป็นแบบชนิดสวิตช์แบบ blue นะ เสียงดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กมันอยู่คนเดียวไงแต่คนรอบข้างเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาจะมันด้วยไหมใช่ไหมครับแต่พอมาเป็น brown เนี่ยค่อนข้างที่จะดู soft ลงหน่อย นะครับเสียงมันค่อนข้างที่จะเบาลงนะครับผมก็เลยค่อนข้างที่จะชอบมากเป็นพิเศษหรือถ้าคนไหนจะเอาไปใช้ในออฟฟิศสำนักงานเนี่ยก็อาจจะไม่ได้กระทบกับคนรอบข้างหรือว่าเพื่อนร่วมงานมากเหมือนกับตัวสวิตช์แบบชนิด blue นะครับแต่อันนี้ก็อยู่ที่สถานการณ์ของเพื่อนๆนะว่าสามารถจะใช้ตัวสวิตช์แบบไหนนะครับเพราะอย่าลืมว่าสวิตช์แต่ละชนิดเนี่ยมันก็มีเสียงที่ แปลงออกมาเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกันนะครับแต่ถ้าคนไหนที่อยากจะเบาๆหน่อยก็แนะนำแบบ brown เลยนะครับแบบ brown เลยนะครับซึ่งอันนี้แหละ ก็ต้องบอกว่าเป็นขนาดแบบ full size นะครับถ้าเพื่อนๆเห็น full size นี่ก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับกับตัวคีย์บอร์ดนะครับกับตัวชุด numpad นะครับที่เพื่อนๆเห็นด้านขวาเนี่ยก็เรียกว่าคนที่อยู่ในสายออฟฟิศมาก่อนไม่ต้องไปซื้ออุปกรณ์แยกอะไรให้วุ่นวายนะครับ ใช้การปรับตัวแค่นิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองนะครับก็สามารถใช้งานได้อย่างทันทีนะครับแล้วก็ที่พิเศษเลยที่เพื่อนๆเห็นนะครับกับตัวฟังก์ชันของตัวคีย์บอร์ดของแบรนด์ SIGNO ตัวนี้นะครับก็โอ้โหเรียกว่าใส่ตัวไฟ อาร์ จี บี เนี่ยมาให้ไล่กันแบบสวยงามนะครับปรับได้ถึง ยี่สิบสอง โหมดนะเพื่อนๆเลือกได้ตามใจชอบเลยแต่เพื่อนๆบางคนอาจจะบอกอีกว่าเอ๊ะแล้วตัวไฟ อาร์ จี บี เนี่ยมันสามารถปิดได้ไหมเพราะบางคนไม่รู้ไงนึกว่าพอซื้อไฟ อาร์ จี บี ที่มีคีย์บอร์ดใส่ไฟ อาร์ จี บี มาให้เนี่ยอาจจะแบบบอกว่าเฮ้ยมันไม่น่าจะปิดได้หรอมั้งนะครับเพราะจุดเด่นของเขาก็คือในเรื่องของตัวไฟใช่ไหมครับก็ต้องบอกนะครับว่ามันมีฟังก์ชันที่สามารถปิดในเรื่องของตัวไฟแสดงสถานะในการกดเนี่ยได้นะอาจะเอาแบบ มืดๆเลยเนี่ยก็ไม่มีปัญหานะครับไม่มีปัญหานะครับตรงส่วนนั้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวสวิตช์นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับเนี่ย ถ้าเรามองในแนวระนาบ นะครับก็จะเห็นเลยว่ามันจะเห็นตัวโครงสร้างของตัวสวิตช์ในระดับหนึ่ง นะครับจะไม่ได้มี body หรือว่ามีตัวกาดอะไรมาบังนะครับมาบังมันก็จะเห็นในโทนแบบเปลือยๆหน่อยนะครับเปลือยๆหน่อยแล้วก็ตัว Keycap นะครับก็จะเป็นแบบพุดดิ้งนะครับค่อนข้างที่จะสวยเลยแหละนะครับถ้ามีตัวไฟ อาร์ จี บี เนี่ยลอดออกมานะครับมันก็จะมีเหมือนกับว่าเป็นแสงอ่อนๆอยู่ด้วยเป็นการไล่ระดับเฉดสีให้มีมิติเพิ่มมากขึ้นนะครับเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ตัว Keycap ตัวนี้สามารถถอดไปเปลี่ยนกับตัวของตัวคีย์บอร์ด Mechanical ของ SIGNO เนี่ยตัวรุ่นอื่นๆอย่างเช่นของ MAXXINE เนี่ยได้เหมือนกันนะสามารถสามารถสลับไปมาได้นะครับสลับไปมาได้แล้วก็ตัวรูปแบบของการเชื่อมต่อ ของตัวคีย์บอร์ดตัวนี้ก็จะเป็นแบบชนิดสายเพียงอย่างเดียวนะสาย ยู เอส บี เพียงอย่างเดียวดังนั้นคนที่จะเอาไปใช้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าถ้าคนที่เอาไปใช้แบบไม่ได้มีการเคลื่อนย้ายไปมาบ่อยๆเนี่ยก็ตอบโจทย์เลยนะครับตอบโจทย์เลยแต่ถ้าคนไหนที่อยากจะเอาไปใช้แบบเคลื่อนที่หรือว่าแบบในการใช้แบบระยะไกลด้วยนะครับอาจจะต้องเลือกรุ่นที่เป็นแบบชนิดที่มีสัญญาณแบบบลูทูธหรือว่าตัว dongle ในการรับส่งแบบ wireless เพิ่มขึ้นนะครับซึ่ง SIGNO ก็มีหลากหลายนะครับสามารถเข้าไปเลือกดูกันได้นะครับแต่ตัวนี้จะเป็นแบบแค่ ยู เอส บี เพียงอย่างเดียวนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวน้ำหนัก นะครับประมาณเจ็ดร้อยกว่ากรัมนะครับเกือบเกือบหนึ่งกิโลนะครับดังนั้นคนไหนที่วางไว้กับที่นะครับในการเล่นเกมนะครับจะมีการโยกไปมาเนี่ยโอ้โหเรียกว่าติดหนึบอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าตัวด้านหลังเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่าจะมีตัวปรับระดับให้ได้หนึ่งระดับนะครับความระนาบของตัวคีย์บอร์ดนะครับแล้วก็มีตัวกันลื่นให้นะครับก็ถือว่ามีน้ำหนักนะครับมีน้ำหนักอยู่ในระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ถึงกับว่าหนักมากนะครับดังนั้นใครที่เป็นสายเกมเมอร์นะครับ gaming นะครับโอ้โหเรียกว่าในการโยกไปมาเนี่ยพอที่จะทำให้ตัวคีย์บอร์ดตัวนี้ไม่เคลื่อน เสียตำแหน่งไปนะครับไม่ไม่ไม่เคลื่อนเสียตำแหน่งไปนะครับแล้วก็ยังมีตรงส่วนที่ ในเรื่องของตัวคุณสมบัติ ไอ พี หกแปด อีกนะอ่ามาแบบเปลือยๆแบบนี้นะครับใครเผลอบางทีทำน้ำหกน้ำหกอะไรแบบนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็ไม่ต้องตกใจไปนะอ่าเพราะอย่างน้อยก็กันน้ำได้ในระดับหนึ่งนะครับ ไอ พี หกแปด นะครับแล้วก็ในเรื่องของตัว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 ฟังก์ชันนะครับของตัวฟังก์ชันในเรื่องของตัวไฟ อาร์ จี บี เนี่ยที่ผมชื่นชอบนะครับนอกจากจะสามารถ custom ผ่านทางตัวซอฟต์แวร์นะครับที่ทาง SIGNO เนี่ยเขามีตัวซอฟต์แวร์ให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถ custom ตั้งโปรฟงโปรไฟล์ตั้ง macro อะไรได้นะครับก็สามารถที่จะเลือกปรับแต่งในเรื่องของตัวสีเฉดสีในแต่ละปุ่มได้เลยนะอ่าเรียกว่า custom ในแต่ละปุ่มเลยอย่างเช่นเราอยากจะให้ปุ่มไหนเนี่ยเป็นสีอะไร ที่ที่มันพิเศษกว่าปกติก็สามารถเลือก custom ได้ซึ่งผมมองว่าเนี่ยเป็นจุดเด่นเลยนะเพราะบางทีผมเนี่ยต้องการไฟทุกดวงเนี่ยปิดปิดให้หมดไม่ต้องการให้มันเป็นไฮไลท์นะครับให้มันมืดให้หมดแล้วก็ต้องการไฮไลท์แค่ตัวที่บอกเราจะใช้กดเป็นประจำนะครับ สี่ห้า ปุ่มผมก็สามารถ custom ได้เลยว่าปุ่มเนี้ยขอให้เป็นสีนี้สีนี้สีนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบเลยนะครับกับการ custom แยกในแต่ละปุ่มนะครับแยกในในแต่ละปุ่มแล้วก็ในเรื่องของตัวไฟที่ลอดมาจากตัวอักษรเนี่ยเจาะไว้เฉพาะตัวที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ กับตัวเลขและก็สัญลักษณ์พิเศษ แต่ถ้าเป็นตัวภาษาไทยเนี่ยตัวไฟเนี่ยไม่ได้เจาะเอาไว้นะอ่าแต่ถ้าอยู่ในห้องที่มันมืดสนิทจริงๆเนี่ยตัวไฟต่างๆเนี่ยก็พอที่จะทำให้เราเองเนี่ยคลำได้นะครับว่าอ๋อรู้แหละว่าปุ่มนี้มันคือปุ่มอะไร เพราะไฟที่มันลอดมาจากตัวภาษาอังกฤษ หรือว่าตัวเลขเนี่ยมันก็พอที่จะ ให้แสงสว่างกับตัวที่เป็นภาษาไทยได้ในระดับหนึ่งนะครับในในระดับหนึ่ง ส่วนตัวสเปคอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวสายนะครับที่ให้มาก็ค่อนข้างยาวเลยแหละ หนึ่งจุดแปด เมตรนะครับเหลือๆนะครับแล้วก็ตัวชนิดของตัวสวิตช์นะครับก็เป็นแบบ optical นะครับในเรื่องของความทนทานเนี่ยหายห่วงนะครับกดได้เป็นล้านล้านครั้งเลยนะครับเรียกว่าใช้กันจนลืมว่ามันจะหมดประกันแล้วหรือว่าหมดประกันสองปีไปแล้วนะอันนี้ก็ถือว่าคุณสมบัติต่างๆที่ให้มาก็เรียกว่าครบครันนะครับครบครันเลยนะครับส่วนการใช้งานเนี่ยมันจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับหลังจากที่ผมได้ใช้งานเนี่ยทั้งเล่นเกมหรือว่าทำงานนะครับถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมกันได้เลย
เกมที่ใช้ทดสอบนั้นก็มีหลากหลายแนวนะครับ ทั้งตัวเกมแนว Open World อย่างเกม Genshin Impact หรือจะเป็นเกมแนว Action ที่ต้องมีการ control อย่างรวดเร็วอย่างเกม Hades นะครับ ก็มีความรู้สึกได้เลยว่าตัวปุ่ม Keycap นั้นค่อนข้างที่จะกดแล้วติดมือและเต็มนิ้วเวลากดสลับปุ่มไปมานะครับ ก็เรียกว่าทำให้รู้สึก ถึงความลื่นไหล และไม่รู้สึกติดขัด ส่วนถ้าจะเอาไปใช้งานในแนวออฟฟิศหรือใช้งานทั่วไปนั้น การพิมพ์ก็ถือว่าสบายนิ้วเลยทีเดียวนะครับ ให้สัมผัสในแบบสไตล์ของปุ่มกดแบบ Mechanical ชนิด Brown ก็ทำได้ดีไม่แพ้กับการเล่นเกมเลยทีเดียว ส่วนลูกเล่นของการปรับแต่งไฟ อาร์ จี บี หรือตัวปุ่มมัลติมีเดียพิเศษต่างๆ ที่มีให้มานั้น ถ้าไม่รู้ว่าจะกดยังไงหรือไม่เข้าใจนะครับ ขอให้เพื่อนๆแค่ลองพลิกตัวหลังกล่อง ก็มีคำอธิบายคำสั่งในแต่ละฟังก์ชันไว้ค่อนข้างที่จะชัดเจนเลย เพียงแค่กดปุ่มฟังก์ชันค้างไว้ แล้วก็เลือกจิ้มได้เลยนะครับ ว่าจะเปลี่ยนลูกเล่นไฟแบบใด จะเป็น speed ที่เร็วหรือช้า จะสว่างมากหรือน้อย ก็ทำได้เพียงแค่ปลายนิ้ว
เป็นไงครับเพื่อนๆกับการรีวิวทดสอบใช้งานนะครับชอบหรือไม่ชอบยังไงก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมกันได้นะครับหรือคนไหนอยากจะมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมนะครับกับตัวคีย์บอร์ดรุ่นนี้ก็เข้ามาคอมมงคอมเมนต์กันได้นะครับส่วนผมเองบอกเลยนะครับว่าหลงรักเลยนะกับคีย์บอร์ดรุ่นนี้นะครับของ SIGNO ที่เป็นสวิตช์แบบชนิด brown นะครับในที่สุดผมเองก็อาจจะเจอแล้วนะกับชนิดของตัวสวิตช์ที่ชอบและใช่นะครับสำหรับตัวผมเองนะครับก็คือน่าจะเป็นตัวสวิตช์แบบชนิด brown นี่แหละที่ค่อนข้างที่จะให้อารมณ์ในการสัมผัสในการใช้งานเนี่ยค่อนข้างจะตอบโจทย์ทั้งในด้านของการเล่นเกมนะครับหรือในการทำงานนะครับส่วนเพื่อนๆล่ะหาเจอหรือยังว่าเพื่อนๆชอบคีย์บอร์ด Mechanical แบบชนิดใดสวิตช์ใดหรือยี่ห้อใดนะครับถ้าเพื่อนๆยังหาไม่เจอก็ลองเปิดใจกับตัวแบรนด์ SIGNO ดูก็ได้นะครับอันนี้ผมไม่ได้โม้เลยนะอ่าเพราะความคุ้มค่าทุกอย่างที่บอกไปนะครับมันคุ้มจริงๆนะครับลองกันดูได้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ในด้านใต้นี้นะครับเพราะผมเองวันนี้ก็ยังใช้อยู่นะอ่ายังใช้งานอยู่นะครับกับตัวคีย์บอร์ดรุ่นนี้เลยของ SIGNO แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ